MeMonster
ตอนที่ 801 ฉันถูกสตีฟลากไปวิ่งออกกำลังกายย่านดาวน์ทาวน์วันนี้หมอนี่ฟิตขึ้นกว่าเดิมเยอะจนสามารถนำวิ่งได้โดยไม่ทำให้จังหวะเสียเลย ฉันไม่ได้บ่นอะไรหรอกบางทีได้ปิดสมองแล้วปล่อยให้ร่างกายลุยไปตามจังหวะบ้างก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องคอยเป็นคนคุมเองตลอด น่าจะปล่อยให้หมอนี่นำบ่อยกว่านี้แฮะ ฉันคิดในใจ ระหว่างที่กำลังวิ่งเพลินๆอยู่ดีๆ สตีฟก็ชะลอฝีเท้ากระทันหันจนฉันเกือบวิ่งชนหลัง ถ้าเขาไม่คว้าตัวฉันไว้ทันคงได้กลิ้งกันกลางถนนแน่ ทำบ้าอะไรของนายเนี่ย ฉันถามอย่างหงุดหงิด ชูดูนั่นสิ สตีฟกระซิบพลางชี้ไปที่หน้าต่างร้านคาเฟ่ข้างทาง ฉันหันไปมองตามแล้วก็ต้องเบิกตากว้างเห็นไบรอันกำลังยิ้มกว้างคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งหันหลังให้เรา แค่เห็นแวบเดียวก็รู้เลยว่าเราดันมาเจอเดทของหมอนี่เข้าเต็มๆ จะอธิบายยังไงดี ฉันถามเสียงเย็นรู้จักนิสัยสตีฟดีไม่มีทางที่เรื่องนี้จะบังเอิญแน่ๆ ตอนแรกก็สงสัยอยู่แล้วว่าทำไมต้องวิ่งวนไปวนมาแถวนี้ สุดท้ายก็เข้าใจ สตีฟชะงักถ้าฉันก็แค่ บังเอิญ น้ำเสียงฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อ ถ้ามันบังเอิญจริง นายคงไม่แอบหลบแล้ววิ่งผ่านไปเฉยๆหรอก ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เลิกยุ่งกับไบรอัน หมอนั่นเป็นคนดีเป็นเพื่อนเราด้วย ฉันเริ่มหงุดหงิดกับนิสัยชอบยุ่งของสตีฟ สตีฟถอนหายใจ ก็จริงนายพูดถูกฉันวางแผนไว้เองแหละ แต่ไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะ ฉันแค่เป็นห่วงหมอนั่น ห่วง ฉันแค่นเสียงจากที่เห็นสองคนนี้กัดกันตลอด ฉันไม่เชื่อหรอกว่าสตีฟจะหวังดีจริงๆ มากกว่าคงอยากหาเรื่องแกล้งหรือไม่ก็ป่วนเดทเขามากกว่า สตีฟส่ายหน้า รู้อยู่แล้วว่านายไม่เชื่อฉัน เคน เขาทำหน้าปวดใจเหมือนพูดออกมาจากใจจริง ฉันถึงกับอึ้งเพราะดูเหมือนหมอนี่จะจริงจังเป็นครั้งแรก เอาจริงดิ ฉันไม่ค่อยสนิทกับพี่น้องตัวเองหรอก พวกเขาอายุมากกว่าฉันเยอะ สตีฟเริ่มเล่าน้ำเสียงดูเปราะบาง เคนนายเหมือนพี่ชายฉันถึงเราจะอายุเท่ากันก็เถอะ แต่ไบรอัน หมอนั่นเหมือนน้องชายที่ฉันไม่เคยมี เขาพูดค้างไว้ หาจริงหรอวะ ถึงจะกัดกันบ่อยแต่ไม่ได้แปลว่าฉันไม่หวังดีนะ หมอนั่นปกติจะซ่าแต่เรื่องผู้หญิงกลับไม่ค่อยมั่นใจ ฉันแค่อยากแอบดูให้แน่ใจว่าโอเค แล้วก็อยากช่วยเหลือจากข้างหลังบ้าง สตีฟพูด จู่ๆฉันก็รู้สึกผิดขึ้นมานึกถึงตอนคริสต์มาสปีแรกที่เราไปเล่นแคปกันที่สนามเก่า นี่เป็นครั้งแรกที่สตีฟเปิดใจให้ฉันเห็นตัวตนจริงๆ เหมือนฉันได้เห็นอีกด้านของหมอนี่ ด้านที่ซื่อสัตย์และพร้อมปกป้องเพื่อนสุดชีวิต ขอโทษทีว่า ฉันยอมรับว่าตัวเองอาจจะด่วนตัดสินไปหน่อย ไม่เป็นไรฉันรู้ตัวดีว่าประวัติฉันเรื่องแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สตีฟยิ้มแห้ง แต่ฉันอยากช่วยหมอนั่นจริงๆ แล้วนายจะช่วยยังไงจะให้ไปนั่งข้างๆ ตอนเขาเดทหรือไง ฉันถาม สตีฟเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะทำตาเป็นประกาย ฉันมีไอเดียแล้วนายอยู่ตรงนี้แหละคอยดูหมอนั่นไว้ ว่าแล้วก็หันหลังวิ่งกลับไปทางเดิม เดี๋ยวอะไรของนายเนี่ย ฉันได้แต่ยืนมองตามแล้วก็ต้องยอมทำตามที่ของบอกถอนหายใจเฮือกใหญ่ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพวกโรคจิตแอบส่องคนอื่นยังไงไม่รู้ มองไบรอันคุยกับโรสในร้านคาเฟ่หมอนั่นดูประหม่าแต่ก็ไม่ได้แย่อะไร ประมาณ 5 นาทีต่อมาสตีฟก็กลับมาพร้อมช่อกุหลาบแดงทำเอาฉันอ้าปากค้าง เฮ้ยนายจะทำอะไร ไม่ต้องห่วงน่า สตีฟยิ้มเจ้าเล่ห์ส่งยิ้มให้ฉันแล้วเดินเข้าไปในร้านก่อนที่ฉันจะห้ามทัน หมอนี่เดินไปที่เคาน์เตอร์ ฉันมองตามยังเดาไม่ออกว่าสตีฟจะเล่นอะไร เขายื่นดอกไม้ให้พนักงานแล้วชี้ไปที่โต๊ะที่ไบรอันกับโรสนั่งอยู่ จากนั้นก็เดินออกมาข้างนอกส่งยิ้มกว้างให้ฉัน รอดูเลย พนักงานเอาช่อกุหลาบไปให้โรสเธอดูตกใจ แต่ก็ยิ้มกว้างหยิบดอกไม้มาดมไบรอันเองก็ตกใจแต่ก็ยังเก็บอาการได้ ระหว่างที่โรสกำลังวุ่นกับดอกไม้ ไบรอันก็เหลียวมองออกมานอกร้าน เห็นสตีฟกับฉันยืนอยู่สตีฟโบกมือให้พร้อมรอยยิ้มกว้าง ไบรอันดูเหมือนจะหงุดหงิดนิดหน่อย แต่สุดท้ายก็ยิ้มแล้วพยักหน้า นายทำดีนะ ฉันตบบ่าสตีฟที่จริงฉันคิดว่าเขาจะเล่นตลกอะไรซะอีก แต่ทุกอย่างดูโอเค รอดูตอนเธออ่านโน้ตสิ สตีฟหัวเราะเบาๆ ซวยแล้ว ฉันเริ่มใจไม่ดี กลัวจะเห็นโรสลุกขึ้นมาตบหน้าไบรอันหลังอ่านโน้ต ส่วนหนึ่งในใจอยากเบือนหน้าหนี แต่อีกส่วนก็อยากดูให้จบจะได้ตัดสินใจว่าจะซัดสตีฟดีไหม โรสอ่านโน้ตแล้วหัวเราะคิกคักอยู่ๆ เธอก็โน้มตัวไปหอมแก้มไบรอัน หน้าหมอนั่นแดงแปร๋แต่ก็ยิ้มกว้างอย่างมีความสุข สตีฟหัวเราะลั่นแล้วชูนิ้วโป้งให้ ไปกันเถอะ เขาว่าแล้วก็ออกวิ่งต่อ ตอนที่ 802 ฉันถอนหายใจโล่งอกแล้วเดินตามสตีฟไปในอีกไม่กี่วินาทีถัดมา ดูเหมือนว่าฉันจะคิดกับหมอนี่ผิดไป ถึงจะพูดจาไม่ค่อยเข้าหู แต่สุดท้ายเขาก็ช่วยในแบบของเขาเอง เราสองคนวิ่งต่ออีกประมาณ 30 นาทีก่อนจะหาที่สำหรับยืดเส้นยืดสาย ว่าแต่ ในโน้ตเขียนว่าอะไรนะฉันอดถามไม่ได้ความอยากรู้อยากเห็นมันล้นออกมา สตีฟยิ้มกว้าง ก็แค่กลอนที่ฉันแต่งขึ้นเอง แล้วมันว่าไง สตีฟหันมามองฉันดวงตาเหมือนจะเคลิ้มฝัน ถึงโรสที่รัก ช่อดอกไม้แสนงามอ่อนโยนและจริงใจ แต่ก็ยังเทียบเสน่ห์ของเธอไม่ได้ ในอ้อมแขนของดอกกุหลาบฉันฝันถึงสิ่งนี้ ริมฝีปากอ่อนหวานของเธอกับจมพิษที่ขโมยมา ไบรอัน ฉันขนลุกซู่โดยไม่รู้ตัวแค่ได้ยินสตีฟอ่านกลอนให้ฟังร่างกายก็เหมือนจะต่อต้านโดยอัตโนมัติ เฮ้ยอย่าทำแบบนั้นอีกนะ อะไรล่ะ นายเป็นคนถามเองนี่ สตีฟยักไหล่ ตั้งแต่เมื่อไหร่นายแต่งกลอนได้ เออ ก็ถ้านายอยากรู้ฉันก็ นายไปก๊อปมาจากเน็ตใช่ไหม ฉันรีบขัดขึ้นมาไม่อยากฟังอะไรไร้สาระจากหมอนี่อีก สตีฟทำหน้ามีพิรุธก่อนจะยิ้ม แน่นอนนายคิดว่าฉันมีเวลาว่างขนาดนั้นไปนั่งแต่งกลอนเองหรือไง ก็ว่าอยู่ เรายืดเส้นกันเสร็จแล้วก็เดินกลับโรงแรมไปคุยกันไป ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงตอนเราต้องกลับพรุ่งนี้ สตีฟพูดขึ้น ใครจะไปรู้หวังว่าเขาคงจะติดต่อกันต่อไปแหละ พอเดินมาถึงหน้าโรงแรมก็เห็นใครบางคนนั่งอยู่ตรงนั้น ไรอันที่เราเพิ่งเจอในคาเฟ่เมื่อครึ่งชั่วโมงก่อน นั่งเหม่อลอยอยู่กับพื้น เขาไม่ทันสังเกตว่าฉันกับสตีฟเดินเข้ามาใกล้ เฮ้เจ้าชายโรแมนติก สตีฟทักพร้อมรอยยิ้ม ไบรอันหันมาแต่สีหน้าเขากลับดูเศร้าเหมือนลูกหมาหลงทาง เกิดอะไรขึ้นน่ะเมื่อกี้ยังดูดีอยู่เลย ฉันถามด้วยความเป็นห่วง ไบรอันลุกขึ้นยืนแล้วถอนหายใจ เราตัดสินใจกันแล้วว่าไม่ควรคบกันต่อ หา สตีฟกระพริบตาปริบๆอย่างงงงวย แต่เธอจูบนายนี่นาฉันไม่เข้าใจ ฉันคิดว่าเราเข้ากันไม่ได้เอง พอฉันพูดเรื่องแต่งงานเธอก็เริ่มตีตัวออกห่างตอนนั้นแหละที่ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่ เขาถอนหายใจหนักกว่าเดิม หานายพูดเรื่องแต่งงานหรอ นี่มันเดทครั้งที่สองเองไม่ใช่หรอ ฉันกับสตีฟอึ้งไปเลยเด็กอายุ18ที่ไหนจะพูดเรื่องแต่งงานตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันจริงจัง ไบรอันขมวดคิ้ว ทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะจุดประสงค์ของการคบกันก็เพื่อแต่งงานไม่ใช่หรอ ถ้าไม่ตกลงกันตั้งแต่แรกจะได้ไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่าย ฉันเงียบไปไม่รู้จะตอบยังไงไบรอันก็ไม่ได้ผิดหรอก แต่เขาตรงไปตรงมาซะจนเหมือนเอาก้อนอิฐฟาดหน้า จะไม่ให้ผู้หญิงตกใจได้ยังไง ถ้าเพิ่งรู้จักกันไม่กี่วันก็พูดเรื่องแต่งงานแล้ว ไบรอันเพื่อนรัก ผู้หญิงน่ะเป็นสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์และขี้ตกใจง่าย ถ้านายพูดเรื่องแต่งงานเร็วขนาดนี้ มีแต่จะทำให้เขาวิ่งหนีนายต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเข้าใจไหม สตีฟพูดพลางโอบไหล่ไบรอัน แต่ไบรอันปัดแขนออก ขอบใจสำหรับความหวังดีนะ แต่เรื่องนี้ฉันไม่ต่อรองฉันจะไม่เปลี่ยนความเชื่อของตัวเองเพื่อใครทั้งนั้น ฉันกับสตีฟถึงกับอึ้งไปนิด แต่ฉันก็เคารพในจุดยืนของเขา นายพูดถูกนะไบรอันสุดท้ายแล้วนายจะต้องเจอคนที่คิดเหมือนนายแน่ๆ แต่คราวหน้าลองค่อยๆถามเขาก่อนก็ได้ อย่างเช่นถามว่าเขาอยากแต่งงานในอนาคตไหม อะไรแบบนี้ ขอบใจพวกนายมาก ไบรอันตอบ ว่าแต่พวกนายออกกำลังกันเสร็จแล้วหรอ ทำไมนายอยากออกกำลังลืมเศร้าหรอ สตีฟแซว โอ้ย ไบรอันศอกใส่ท้องสตีฟอย่างรวดเร็ว จนหมอนี่ทรุดลงไปนั่งกับพื้นหายใจไม่ออก ฉันเห็นแล้วก็หัวเราะออกมารู้เลยว่าทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้ว ฉันหัวเราะ ในโรงแรมน่าจะมีฟิตเนสไปยกเวทกันหน่อยไหม ไหนๆก็มีเวลาเหลือ เอาสิ ไบรอันตอบเสียงใสแล้วเราสองคนก็เดินเข้าโรงแรมทิ้งสตีฟไว้ข้างหลังที่ยังนอนหอบอยู่กับพื้น ทีมหยุดพักที่แบล็กเบิร์กหนึ่งคืน ก่อนจะเดินทางไปสนามบินในเช้าวันถัดมาเพื่อบินกลับแคมปัส ไบรอันกลับมาเป็นตัวเองเหมือนเดิม และเขากับสตีฟก็ยังทะเลาะกันเหมือนพี่น้องตามเคย จนฉันเองยังเหนื่อยใจ เมื่อการแข่งขันรอบภูมิภาคจบลงทั่วประเทศ ในที่สุดบ๊อบแคทก็รู้ว่าคู่แข่งต่อไปคือใคร ฟลอริดาครอกเอาชนะมหาวิทยาลัยโอคลาโฮมาและจะเป็นเจ้าบ้านจัดซูเปอร์รีจินัลที่สนามคอนดรอน บอลพาร์ค ทันทีที่ฉันรู้ว่าจะได้เจอกับลีโอ คาเมรอนอีกครั้ง ร่างกายทั้งร่างก็เหมือนถูกจุดไฟขึ้นมา เราจะได้ดวลกันอีก3เกมก่อนที่หมอนั่นจะเข้าสู่เมเจอร์ลีก นี่เป็นโอกาสที่ฉันไม่มีวันยอมปล่อยให้หลุดมือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามใน3วันที่เหลือก่อนจะเดินทางไปฟลอริดา ฉันจึงโฟกัสกับการเตรียมตัวสุดๆ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ฉันตัดสินใจเปิดร้านค้าระบบขึ้นมาอีกครั้ง รู้ทั้งรู้ว่าค่าสถานะของลีโอเป็นยังไง ฉันไม่มีทางยอมเสียเปรียบเด็ดขาด ร้านค้าระบบ ตั๋วลอตเตอรี่ สินค้าหมด ยา ทักษะ ฉันเปิดเมนูยาแต่ก็ต้องผิดหวังทันที เพราะยาที่ดีที่สุดที่มีแค่เกรด SSS แถมยังต้องใช้ถึง 150,000 Major Point ทางเลือกเดียวที่เหลือคือไปดูเมนูทักษะ ถึงจะไม่ได้คาดหวังอะไรมาก เพราะคิดว่าของดีคงต้องรออัปเกรดระบบรอบหน้า แต่แล้วสายตาฉันก็เป็นประกายขึ้นมา เมื่อเห็นทักษะบางอย่าง โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนที่ 803 Wind Up เพิ่มเกรดการขว้างบวก1เมื่อใช้ Wind Up 5,000 Major Point ความรู้สึกคิดถึงอดีตแผ่ซ่านเข้ามาในใจฉันทันทีที่เห็นทักษะนี้อยู่บนสุดของรายการ นี่คือทักษะแรกที่ฉันได้จากการจับสลากบรอนซ์หลังจากทำภารกิจแรกสำเร็จ ตอนนั้นฉันบ่นอุบอิบเพราะยังบาดเจ็บอยู่ขว้างไม่ได้ด้วยซ้ำ รู้สึกเหมือนโดนแกล้งซ้ำเติมแต่พอมาถึงวันนี้ฉันกลับมองย้อนกลับไปแล้วหัวเราะกับตัวเองได้ ในเมื่อมันราคาถูกขนาดนี้ฉันเลยตัดสินใจซื้อแม้มันจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะเหมือนทักษะอื่นๆของฉันก็ตามตอนนี้ไม่มีขีดจำกัดเรื่องจำนวนทักษะแล้วจะมีเพิ่มอีกก็ไม่เสียหาย อะไรก็ช่วยได้ทั้งนั้นแหละฉันคิดพลางกดซื้อทักษะ ขอแสดงความยินดีคุณได้รับทักษะ Wind Up ทักษะ Wind Up ต่ำกว่าระดับของผู้ใช้มากและไม่สามารถใช้ได้ในเกมฉันถอนหายใจยาวแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรความจริงฉันซื้อเพราะคิดถึงวันเก่าๆมากกว่าผลลัพธ์จริงๆก็ไม่ได้สำคัญอะไรนัก ติง ต้องการสุ่มเกรดทักษะใหม่หรือไม่ ถือสุ่มใหม่ฉันจ้องหน้าต่างที่โผล่ขึ้นมาด้วยความสงสัยนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นตัวเลือกนี้ ฉันเลยยังไม่กดอะไร ข้างปุ่มใช่มีราคาขึ้นอยู่ด้วยพอเห็นแล้วใจฉันแทบหล่น 150,000 Major Point แพงชะมัดฉันนั่งคิดอยู่นานว่าควรจะลองเสี่ยงดีไหม ถ้าสุ่มแล้วได้เกรดที่ยังใช้ไม่ได้อีกก็เท่ากับเสียแต้มไปเปล่าเปล่าแต่เอาเข้าจริงฉันก็แทบไม่ได้ใช้แต้มพวกนี้เลยตั้งแต่ตอนอัปเกรดระบบครั้งล่าสุด แถมฉันยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าถ้ามีโอกาสจะอัปเกรดระบบอีกไหมนั้นจะเก็บแต้มไว้ทำไมสุดท้ายก็อาจจะไม่ได้ใช้ แต่ฉันมันขี้งกจะเปย์ให้คนอื่นไม่เคยลังเลแต่ถ้าเป็นของตัวเองทีไรต้องคิดแล้วคิดอีก หลังจากชั่งใจอยู่นาน ฉันก็ตัดสินใจลองเสี่ยงดูแม้จะเจ็บใจอยู่ลึกๆ เพราะถ้าไม่ยกระดับตอนนี้ โอกาสเจอเลโอในรอบซูเปอร์รีจินัลก็อาจจะโดนเขี่ยตกรอบได้ ฉันกดปุ่มยืนยันแล้วหลับตาไม่อยากเห็นผลลัพธ์ ขอให้ดีทีเถอะ ขอแสดงความยินดีคุณได้รับทักษะ Wind Up กดดัน Wind Up กดดัน เพิ่มเกรดการขว้างบวก2เมื่อใช้ Wind Up และลดความสามารถของคู่ตีฝั่งตรงข้าม พอลืมตาขึ้นมาฉันถึงกับอ้าปากค้างนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นทักษะที่ส่งผลลบกับคู่แข่งด้วย แบบนี้มันเหมือนข่มขวัญคู่ต่อสู้หรือเปล่า ยังไงก็ตามนี่คือข่าวดี เพราะเกรดการขว้างของฉันมันค้างอยู่ที่ SSS บวกมา 2 ฤดูกาลแล้ว ถ้าใช้ประจันหน้ากับทักษะนี้พร้อมกันจะเพิ่มได้ถึง 4 เกรดต่อผู้เล่นคนหนึ่ง นั้นฉันจะไปถึงระดับ Legendary ได้เลยหรอ ยืนยัน บ้าไปแล้ว ไมเคิลทอมสันเดินลากกระเป๋าออกจากสนามบินหลังจากนั่งเครื่องมา 5 ชั่วโมง สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เขารอวันนี้มาถึง 5 ปีเต็ม ทันทีที่ประกาศแข่งซูเปอร์รีจินัล เขาก็รีบเข้าเว็บซื้อตั๋วด้วยเงินเก็บของตัวเอง โชคดีที่พ่อแม่ช่วยออกค่าที่พักให้ ไม่งั้นคงไม่มีปัญญามา ไมเคิลเปลี่ยนไปมากใน 5 ปีที่ผ่านมา เขาไม่ใช่เด็กผมลอนขี้กลัวที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอีกต่อไป พวกที่เคยรังแกเขาตอนนี้กลับกลัวเขาแทน หลังจากเขาได้การคุ้มครองจากรุ่นพี่ทีมเบสบอล พอแสดงฝีมือกับความขยันให้เห็น ไมเคิลก็กลายเป็นดาวเด่นของโรงเรียนมัธยมต้น และยังรักษาความนิยมไว้จนถึงทุกวันนี้ ชีวิตเขาเปลี่ยนไปคนละเรื่อง เขาขึ้นแท็กซี่บอกที่อยู่โรงแรมให้คนขับแล้วหยิบกล่องใสออกมาจากกระเป๋า มองมันด้วยสายตาอ่อนโยน สำหรับบางคนมันก็แค่ลูกเบสบอลที่มีลายเซ็น แต่สำหรับไมเคิลลูกนี้มีค่ามากกว่านั้น วันนั้นเมื่อ 5 ปีก่อน ไอดอลของเขาเดินเข้ามาหาในฝูงชนแล้วเซ็นลูกนี้ให้ ฝันให้ใหญ่แล้วอย่ายอมแพ้เคน บางทีคนที่เซ็นอาจไม่รู้ แต่คำนี้ไม่เคยหายไปจากใจเขาเลย ตอนนั้นเขาเกือบจะเลิกเล่นทีมเพราะโดนรังแกหนัก แต่สุดท้ายก็ไม่ยอมแพ้ ตอนนี้อายุ 18 แล้วไมเคิลตัดสินใจเลือกรัฐแคลิฟอร์เนียสำหรับฤดูกาลหน้าเดิมทีเขาอยากไปโคลัมเบียกับเคนปีหน้า แต่คิดไปคิดมาเขาไม่กล้าไม่ใช่แค่ต้องอยู่ไกลบ้าน แต่เขายังรู้สึกว่าไม่คู่ควรจะไปอยู่ข้างๆไอดอลของตัวเอง อายุห่างกันแค่ 2-3 ปี แต่สำหรับไมเคิลเคนคือฮีโร่เขากลัวว่าถ้าเผลอทำอะไรผิดพลาดต่อหน้าอีกฝ่าย จะกลายเป็นความทรงจำแย่ๆที่ลบไม่ออก บางทีฉันก็ยังเป็นเด็กขี้กลัวคนนั้นอยู่ ไมเคิลคิดพลางยิ้มขื่นๆ แต่เรื่องแค่นี้ทำลายความตื่นเต้นของเขาไม่ได้ หลังจากรอคอยมา 5 ปีในที่สุดเวลาก็มาถึง ในที่สุดฉันก็จะได้ดูเคนแข่งอีกครั้ง ไมเคิลพึมพำกับตัวเองน้ำเสียงเต็มไปด้วยความดีใจ ตอนที่ 804 เช้าวันถัดมาไมเคิลนั่งรถบัสจากโรงแรมไปยังสนามคอนดรอน บอลพาร์คใช้เวลาแค่ราว10กว่านาทีเท่านั้น เข้าไปถึงก็เห็นคนต่อแถวยาวรอเข้าไปในสนามกันแล้ว แต่แค่นี้ก็เปลี่ยนอารมณ์เขาไม่ได้หรอก ไมเคิลรอคอยวันนี้มานานมาก แค่ได้รู้ว่าจะได้อยู่ใกล้เคนหัวใจก็พองโตจนเผลอยิ้มออกมา เฮ้ระวังหน่อย อาขอโทษครับ ไมเคิลรีบตอบเขาเผลอเดินชนคนข้างๆ เพราะมัวแต่เหม่อ ชายคนนั้นผิวเข้มดูแข็งแรงคิ้วหนาแม้จะดูน่าเกรงขามแต่ใบหน้ากลับใจดี ไม่เป็นไรหรอกมากับใครหรือเปล่า เขาถามขึ้นลอยๆ มาคนเดียวครับ ผมบินมาจากแคลิฟอร์เนียเพื่อมางานนี้เลย ไมเคิลตอบพร้อมรอยยิ้ม โอ้โหไกลเหมือนกันนะ เป็นแฟนทีมครอปหรอ ไมเคิลส่ายหัวแรง ผมมาดูแค่คนเดียว ดีแล้วล่ะ ฉันเองก็มาดูมหาวิทยาลัยฟลอริดาโดนถล่มเหมือนกัน เขาทำหน้าบูดใส่ ไม่ชอบมหาวิทยาลัยฟลอริดาหรอหรือเป็นคนแถวนี้ จริงๆ ฉันมาจากเท็กซัส แต่ตอนนี้เล่นให้รัฐฟลอริดาทีมครอปก็เหมือนจะเป็นคู่แข่งเรานะเขาหัวเราะเบาๆ ตาไมเคิลเป็นประกาย ที่เป็นนักเบสบอลมหาลัยหรอเจ๋งมาก ปีหน้าผมก็จะเล่นให้แคลิฟอร์เนีย สเตทเหมือนกัน ชายคนนั้นหันมามองประเมินไมเคิลครู่หนึ่ง ก่อนพยักหน้าอย่างชื่นชม พื้นฐานดีนะ เขายื่นมือมา ฉันชื่อลาเทรลไว้เล่นเอาฟิลด์ โอ้ ไมเคิลรีบเช็ดเหงื่อที่มือก่อนจับมือกลับ ไมเคิลทอมสันเล่น shortstop ครับ ยินดีที่ได้รู้จักไมเคิล ลาเทรลยิ้ม ว่าแต่ที่บอกว่ามาดูคนเดียว ใช่ลีโอคาเมรอนหรือเปล่า ไมเคิลส่ายหัว จริงๆ ผมมาดูเคนทาคากิต่างหาก แต่ลาเทรลเป็นประกายแล้วหัวเราะเสียงดัง ตบไหล่ไมเคิล รสนิยมดีนี่เพื่อนเคนเป็นนักเบสบอลสุดยอดเลยนะ ฉันเคยเล่นกับเขาตอนมัธยมเคนมันบ้าฝึกซ้อมจนกว่าจะทำให้แกทั้งร้องไห้หรือโวกให้ได้ แม้คำพูดจะฟังดูโหดแต่กลับเต็มไปด้วยความชื่นชม หาพี่เคยเล่นกับเคนหรอ ไมเคิลตาโตไม่คิดว่าจะเจออดีตเพื่อนร่วมทีมของเคนระหว่างต่อแถวเข้าสนาม ฮ่าฮ่าแน่นอนเราชนะทั้ง WWBA National Tournament แล้วก็แชมป์รัฐปีถัดมา ถ้าไม่มีเขาฉันคงไม่ถูกสเกาสนใจขนาดนี้หรอก ลาเทรลพูดอย่างอารมณ์ดี สุดยอดเลยครับ ไมเคิลพูดตาเป็นประกาย ผมเริ่มรู้จักเขาตอนดูแข่งเวิลด์คัพ U18 เขาเคยบอกให้ผมฝันให้ใหญ่แล้วอย่ายอมแพ้ เขาเป็นเหตุผลที่ผมไม่เลิกเล่นเบสบอล น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนเป็นจริงจัง เขาเป็นคนดี ลาเทรลตอบ พูดถึง World Cup U18 นี่จะเป็นครั้งแรกที่เคนกับลีโอได้เจอกันอีกตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ ไม่รู้ผลจะเหมือนเดิมหรือเปล่า หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ไมเคิลตอบเขายังจำภาพลีโอที่ยืนในบ็อกซ์ผู้ตีเผชิญหน้ากับเคนได้ดี หมอนั่นไม่มีทีท่าว่าจะโดน strike out เลย ทุกลูกที่ขว้างมาก็ฟาวล์ออกหมด ไล่ล่าลูกจนเกือบจบเกม ถ้าไม่ได้เบสสามพุ่งเข้าไปในอัฒจันทร์จับลูกฟาวล์ได้ ผลอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ ว่าแต่ฉันก็มาคนเดียวเหมือนกัน ถ้าอยากนั่งด้วยกันก็ได้นะ ไหนๆเราก็รู้จักเคนเหมือนกันจะได้เชียร์ด้วยกัน ลาเทรลชวน ไมเคิลพยักหน้ารัวเหมือนไก่จิก ดีเลยครับ ขอบคุณมาก ทั้งสองคุยกันเพลินจนแถวเริ่มขยับ คนทยอยเข้าไปในสนามคอนรอนบอลพาร์ค เป็นสนามที่ดีรองรับคนได้ราว 7,000 คน แต่เพราะเป็นรอบซูเปอร์รีจินัลเลยเพิ่มที่นั่งอีก 3,000 ที่ ลาเทรลกับไมเคิลเลือกที่นั่งเสริมแถวใกล้เอาท์ฟิลด์ฝั่งขวา เหตุผลของไมเคิลคืออยากอยู่ใกล้เคนที่สุด แม้จะไม่แน่ใจว่าเคนจะได้เล่นเอาท์ฟิลด์ในเกมนี้หรือเปล่าก็ตาม แดดจ้าแผดเผาจนคอและไหล่แสบ แต่ก็ไม่มีอะไรทำให้ความตื่นเต้นของเขาลดลงได้ ไม่นานนักกีฬาก็ทยอยออกมาวอร์มอัพในสนาม โชคร้ายหน่อยที่ฝั่งที่พวกเขานั่งเป็นฝั่งทีม มหาวิทยาลัยฟลอริดากำลังซ้อมกันอยู่ ไมเคิลเห็นลีโอในกลุ่มนักกีฬาแม้จะใส่ชุดสีส้มหมอนั่นก็ดูเหมือนนายแบบใบหน้าเยือกเย็นไม่เปลี่ยนขณะวอร์มอัพ นั่นไง ลาเทรลสเกิดให้ไมเคิลมองไปฝั่งตรงข้าม เคนกำลังยืดเส้นยืดสายร่างสูงโดดเด่นกว่าคนอื่น หัวใจไมเคิลเต้นแรงอยากตะโกนเรียกชื่อคนที่เขาเดินทางข้ามประเทศมาเพื่อเจอ แต่ก็รู้ว่าคงไม่ได้ยินหรอก เสียงคนในสนามดังขนาดนี้ เขาเลยได้แต่เฝ้ามองอยู่ห่างๆยังมีเวลาอีกตั้ง3เกมที่พยายามเรียกความสนใจ แต่พอคิดแบบนั้นเคนก็หันมาทางพวกเขาพอดีหัวใจไมเคิลพองโตรีบโบกมือสุดแรงลาเทรลก็โบกด้วย แต่เคนกลับหันไปคุยกับเพื่อนร่วมทีมแทน ทำเอาไมเคิลแอบผิดหวัง หรือว่าเขาจำเราไม่ได้ เขาหันไปพูดกับลาเทรล แต่ลาเทรลกลับยิ้มกว้าง แล้วทำไมเขาถึงเดินมาทางนี้ล่ะ หา ไมเคิลหันไปมองเห็นเคนกำลังวิ่งตรงมาด้วยรอยยิ้มสบายๆหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิดความคิดในหัวตีกันยุ่ง เขาจะจำฉันได้ไหมนะ ไมเคิลคิดในใจ ตอนที่ 805 เมื่อทีมเดินทางมาถึงสนามคอนรอน บอลพาร์คดวงอาทิตย์ยังคงส่องแสงเจิดจ้าอยู่บนท้องฟ้า อากาศร้อนชื้นจนเหงื่อซึมออกมาได้ง่าย บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยความคึกคักขณะที่พวกเรามุ่งหน้าเข้าไปในห้องล็อกเกอร์ ตั้งแต่มีการประกาศชื่อคู่แข่ง ฉันก็ฝึกซ้อมอย่างกับคนบ้าจนเพื่อนร่วมทีมต่างก็สังเกตเห็น ในฐานะกัปตันฉันกลายเป็นตัวอย่างให้ทุกคนโดยไม่ตั้งใจ การได้เจอกับลีโออีกครั้งเร็วขนาดนี้ ฉันเองก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเดิมที ฉันนึกว่าเขาจะเลือกเข้าสู่ดราฟต์ตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ต่อเพื่อเรียนจบ แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ความจริงแล้วฉันตื่นเต้นกับเกมนี้มากกว่าการลุ้นแชมป์คอลเลจเวิลด์ซีรีส์ซะอีก แต่เรื่องนี้ฉันขอเก็บไว้ในใจ แม้ญี่ปุ่นจะคว้าแชมป์เวิลด์คัพ U18 มาได้ แต่ฉันก็ยังรู้สึกเหมือนตัวเองยังไม่เคยเอาชนะลีโอได้จริงๆ หมอนั่นฟาวลูกขว้างของฉันไป10กว่าครั้ง ไม่ว่าฉันจะขว้างอะไรไปก็ปิดเกมไม่ได้สักที ถ้าไม่มีคุโรฉันมั่นใจว่าหมอนั่นคงส่งลูกของฉันลอยออกนอกสนามไปแล้ว ยิ่งหลังจากที่ฉันใช้ระบุตัวตนกับลีโอแล้วเห็นค่าสถานะสุดโหดของเขา ยิ่งมั่นใจเลยว่าหมอนี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆ ขณะที่ฉันกำลังเตรียมตัวสตีฟกับไบรอันก็นั่งคุยกันอยู่ข้างๆวันนี้ แปลกที่สองคนนั้นไม่ทะเลาะกันเลย ดูเหมือนพวกเขาจะรู้ดีว่าเกมนี้สำคัญแค่ไหน ทุกคนฟังทางนี้ โค้ชประกาศเสียงดังพลางยืนอยู่กลางห้องล็อกเกอร์วันนี้เขาดูจริงจังกว่าปกติ ก่อนอื่นฉันอยากบอกว่าฉันภูมิใจในตัวพวกนายทุกคนมากที่เรามาถึงจุดนี้ได้ เราทำงานหนักมาตลอดทั้งฤดูกาลและตอนนี้ก็ได้เห็นผลลัพธ์แล้ว โค้ชก้มดูคลิปบอร์ดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ ซีรีส์นี้จะไม่ง่ายเลย ฉันไม่โกหกไม่ใช่แค่ผู้เล่นของเขาจะเก่งแต่พวกเขายังมี line-up pitcher ที่ลึกมาก แถมลีโอคาเมรอนยังเป็นคนที่นำเกมได้ละเอียดสุดๆ นี่แหละคืออุปสรรคใหญ่ของเรา นี่มันควรจะเป็นคำปลุกใจก่อนแข่งไม่ใช่หรอโค้ชเทเดนแซวขึ้นมาทำให้ทั้งห้องล็อกเกอร์หัวเราะกันลั่น โค้ชยิ้มกว้าง เดี๋ยวจะเข้าเรื่องแล้วกันถึงจะต้องเจออะไรแบบนี้ ฉันก็ยังเชื่อว่าเรามีดีพอจะชนะได้ มันเป็นซีรีส์แบบชนะ2ใน3เกมอย่าลืมตรงนี้ สำหรับซีรีส์นี้เราจะเปลี่ยนแผนการใช้ pitcher โค้ชพูดพลางมองมาทางฉันแวบหนึ่ง ไบรตัน ฮูลิโอ เดอชอนพวกนายจะเป็นตัวจริงในการขว้างแต่ละเกม ถ้าเรายังนำอยู่หลังจบอินนิ่ง7เคนจะลงมาปิดเกมมีใครคัดค้านไหม ฉันรู้สึกใจหายวาบไปแป๊บหนึ่ง แต่ก็พยักหน้ารับโค้ชคงอยากให้ฉันได้ขว้างตลอดทั้งซีรีส์ ถ้าเรานำอยู่ก่อนฉันจะขึ้นเนิน มันก็สมเหตุสมผล แน่นอนว่าถ้าเราโดนนำก่อนฉันจะได้ลงสนาม มันก็ไม่มีความหมายอะไร แต่ฉันก็ไม่ขัดอะไร ถ้าฉันเป็นตัวจริงวันนี้ พรุ่งนี้ฉันก็จะไม่ได้ขว้าง เพราะกฎการแข่งขัน พอไม่มีใครคัดค้านโค้ชบราวน์ก็ปรบมือแล้วประกาศรายชื่อผู้เล่นตัวจริง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกคนก็ถูกพาออกไปที่สนาม ฉันมองสนามแล้วก็พยักหน้าอย่างพอใจ สนามหญ้าธรรมชาติถูกดูแลอย่างดีมาก สิ่งอำนวยความสะดวกก็ดูสุดยอดฉันเริ่ม warm up แบบ dynamic ขณะเดินไปที่เลฟฟิลด์ไม่กี่นาทีต่อมาฉันรู้สึกเหมือนมีใครมาสะกิด พวกนั้นมาแล้ว สตีฟพูดพลางชี้ไปที่ดักเอาท์ฝั่งขวา ฉันมองไปเห็นทีมฟลอริดาครอกเดินออกมาสนามในชุดสีส้ม ฉันกวาดตามองหาคนคนเดียว และในที่สุดก็เห็นเขา ถึงจะอยู่ไกลแต่ฉันก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศเย็นชาแบบเครื่องจักรของหมอนั่น ร่างกายสมมาตรเป๊ะหน้าตาหล่อเหลาดูเหมือนคนจากอีกโลกหนึ่ง ลีโอ ฉันรู้สึกเหมือนไฟในใจลุกโชนขึ้นมา ในวินาทีนั้นลีโอก็หันมาเหมือนจะรับรู้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป สายตาของเราสองคนประสานกันข้ามสนาม เหมือนศัตรูที่กำลังจะเผชิญหน้ากัน ไฟในอากาศแทบจะลุกเป็นเปลว ด้วยสายตาที่เฉียบคมฉันเห็นรอยยิ้มเล็กๆที่มุมปากของเขาไม่มีแววเยาะเย้ยเลยสักนิดเขายกมือขึ้นทักทายฉันเหมือนเจอเพื่อนเก่า ฉันแอบตกใจนิดหน่อยแต่ก็ยิ้มตอบแล้วโบกมือกลับไปถึงอย่างนั้นไฟในใจฉันก็ยังไม่มอด ฉันตั้งตารอให้เกมเริ่มเร็วๆ ขณะที่กำลังจะหันไปฉันก็เห็นสองคนโบกมือมาให้ทำให้ฉันเบิกตากว้าง ฉันหันไปบอกสตีฟว่าจะกลับมาแล้วรีบวิ่งไปหาคนในฝูงชนด้วยรอยยิ้มกว้าง ฉันไม่คิดว่าจะได้เจอเพื่อนเก่าแถวนี้ ลาดเร็วนายมาทำอะไรที่นี่วะ ฉันยื่นมือไปจับมือเขาไม่ได้เจอกันตั้งแต่ปีสุดท้ายมัธยมเกือบ2 ปีแล้ว เฮ้ฉันเล่นที่รัฐฟลอริดาแล้วนะ มาดูนายถล่มครอกในล่ะ เขาตอบพลางจับมือฉันแน่น ฉันหัวเราะออกมาดูจากแรงบีบมือกับรูปร่างของเขา หมอนี่คงฝึกซ้อมต่อเนื่องแน่ๆฉันดีใจแทนเขาจริงๆ ฉันรู้สึกถึงสายตาของเด็กหนุ่มผมลอนข้างลาโทเรล เลยเลิกคิ้วขึ้นมองพอเห็นหน้าเขาก็รู้สึกคุ้นๆท่าทางเขาเองก็ดูเหมือนจะจำฉันได้เหมือนกัน จบคลิปแล้วจะชอบหรือไม่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันไว้ก่อน อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันได้ล่ะ บาย